สวัสดีจ้ะทุกคน คอหมูย่างกินเบื่อละ แต่ก็ยังอยากกินคอหมูอยู่ ทำไงดีล่ะ ทำคอหมูทอดดีกว่า มาจ้า มาเริ่มลงมือกันเลย อันดับแรกนำคอหมูมา 300 กรัม ถ้าใครอยากกินติดหนังก็ไม่ต้องเชือดหนังออกนะคะ นี่เจสซี่ต้องการผ่าหนังออกเพราะว่าแฟนกับเจสซี่ไม่ค่อยจะกินหนังของคอหมู หลังจากผ่าออกเราก็หั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะ แต่อย่าหนาเกิน นี่หั่นเป็นแผ่นๆแบบนี้ตอนทอดจะได้ทอดง่ายๆชิ้นประมาณนี้นะจ๊ะ นี่พอดีพอดีเลย ทอดก็ง่าย สุกก็ไว หลังจากนั้นเรามาเตรียมหมักได้เลย ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น แล้วแต่ใจเลยนะคะ ชอบเยอะแบบเจสซี่ก็ใส่เยอะๆเลยหลังจากนั้นก็หมักเอาไว้คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ พอคลุกเคล้าให้เข้ากันดีแล้วหาอะไรครอบหมักไว้ในตู้เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงจ้า โอเค 1 ชั่วโมงผ่านไปแล้วมาดูกันคอหมูของเราซึมลงไปหมดแล้วน้ำซอสที่เราหมักเอาไว้ ตอนนี้เราก็ใส่แป้งทอดกรอบ หรือไม่ก็คือแป้งมันใส่ลงไปเลย ทั่วๆเลยนะจ๊ะแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ให้แป้งมันของเราเคลือบบนตัวเนื้อหมูได้เลย นี่ขาวๆแบบนี้ก็โอเคแล้วจ้า มาลงมือทอดกันเลย ใช้ไฟกลาง เทน้ำมันลงไปเยอะๆเลย น้ำมันต้องท่วมตัวเนื้อหมูนะจ๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนเราก็ใส่ข้อหมูลงไปทอดได้เลยใช้ความใจเย็นนะคะ ค่อยๆทอดมัน ระหว่างนี้อย่าเพิ่งไปพลิกมันก่อน ให้มันเซ็ตตัวก่อนนิดนึง โอเค พอเซ็ตตัวแล้วเราก็พลิกไปอีกด้านหนึ่งเลย นี่ เห็นไหม มันจะได้พลิกได้ง่ายๆ แล้วก็ทอดไปเลยจ้ะ ทอดให้มันเป็นสีเหลือง แล้วก็ทอดให้หมูของเราสุกด้วยนะโอเค สีประมาณนี้ ข้างในก็สุกแล้ว ก็โอเคได้เลยจ้านำขึ้นมาสะเด็ดน้ำมันได้เลย คอหมูทอดหรือคอหมูย่างเนี่ยขาดไม่ได้เลยกับน้ำจิ้มแจ่ว มาจ้ะ เรามาทำน้ำจิ้มแจ่วกันเลย พริกป่น 1 ช้อนโต๊ะ ข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำมะขาม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เข้ากันเลยจ้ะ คนให้น้ำตาลละลายเลย ถ้าแห้งเกินไปเติมน้ำหน่อยก็ได้นะจ๊ะ นี่ประมาณนี้ ถ้าโอเคแล้วเราก็ค่อยใส่หอมแดงที่เราซอยไว้เรียบร้อยนั้นใส่ลงไปเลย จะเยอะจะน้อยแล้วแต่ใจ พร้อมกับผักชีฝรั่งใส่ลงไปเลย แล้วก็คนกันอีกทีนึง แค่นี้น้ำจิ้มแจ่วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เนื้อหมูของเราก็สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กรอบจริงๆเลย เชือดเป็นชิ้นๆ พอดีคำเลยนะคะ ข้อหมูทอดจะกินกับผักสลัดหรือจะกินกับแตงกวาก็อร่อย กินเปล่าๆเป็นอาหารลดความอ้วนก็โอเคนะจ๊ะ แต่ซัดผักเยอะหน่อยล่ะ โอเค แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย มาจ้ะ มาชิมกันว่ารสชาติจะเลิศไม่เลิศแม้หน้าจะโทรมแต่รสชาติไม่โทรมนะจ๊ะ ลองทำตามดูรับรองติดใจเมนูนี้อร่อยสุดๆ